พี่น้องเห็นบ่ตัวอิหยังน่ะ ไปยิงก้อยตำใส่กับบักม่วงเด้ว่าติ สองตัว
สอง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับหาเลาะหาเล็มมาเนี่ย มามื้อนี้มาในโหมดทำงานอีกครับ มานํกันทั้งเบิดห้าคัน มารับงานอยู่ชลบุรีครับ ไปสะหวันนะเขต อำจังหวัดมุกดาหาร โอเคครับ ตามกันไปเบิ่ง ว่า ระยะทางเส้นทางเป็นแนวไหนเดี๋ยวยังค่อยอธิบายไปเป็นช็อตเป็นช็อตไปไปเนาะครับเนาะโอเคครับติดตามกันไปครับ อ่า นี่พี่คนหนึ่งมา นี่หนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน อีกคันหนึ่งมาพระท่านหอดครับ อีกคันหนึ่งมายังพระท่านหอด นี่คันที่สามครับ นั่น คันที่สี่ไอ้พี่ ไปไหนเนี่ยวันนี้ไปไหน
ไปมุกดาหารครับไปมุกดาหาร
ไปมุกดาหาร
มาสี่คัน
อืม สี่คันสี่กี่คันนะ
สี่คัน
มาสี่คันนะครับ ไม่มาสี่คันนะครับบนมาสี่คน สี่คันแปดคนมา คันหนึ่ง
กินกาแฟไหม
อืม นะครับ เดี๋ยว ช่วงถอยโหลดของ จังไหนก็จังจังเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะครับนะ ตอนนี้รอโหลดของตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าๆครับ จะจะแปดโมงแล้ว เอาโอเคครับ ตามกันไปเบิ่งอีก ตามกันไปเบิ่งยาวๆฮอดพุ่นละหน้าด่านมุกดาหารพุ่นละ มาไม่ทั้งเบิดห้าคันจะมีวอลโว่วอลโว่สองคันครับ นอกนั้นอีกสามคันจะเป็น อีซูสามหกศูนย์ เอาโอเค อย่าไปเงือมันได้นั่นเอาครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้ถอยรถเขาใน ช่องรถแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สามโมงแลงแล้วครับสามโมงสี่สี่โมงแลงแล้วครับ มารอแต่เช้ากำลังสิได้ถอยเขาโอเคครับ ตามกันไปเบิ่ง โอเคครับพี่น้อง ออกเดินทางกันได้ป่ะเนี่ย ภาพอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อครับเด้อ หลุมหลายนะ ตอนนี้ก็ฮอด อันนี้เขาเอิ้นหยังอะมาบข่าบ่ วิ่งเส้นสามสามหนึ่งครับ ระยะทางจาก จุด ขึ้นของ ไปหามุกดาหารก็อยู่ประมาณแปดร้อยกิโลครับ โอเคครับ ไปนำกันพุ่นละจนฮอด สวรรค์พุ่นละ เดี๋ยวพี่น้อง มาเรื่อยๆแล้วเส้นสามสามหนึ่งมุ่งหน้าขึ้นเขาปักครับ ไล่ดากกันมาทั้งหมดสี่ขั้นครับไล่ดากกันไป มุกดาหารตอนนี้ผมอยู่ขั้นที่สองครับ นำหน้าขั้นหนึ่ง หัวโจกหัวโจกผู้นำทีม เริ่มเริ่มแล้วเริ่มมืดแล้ว โอเคครับตามกันไปอีก เอาละเจอกันทางขึ้นเขาปักครับ โอเคครับ มาพักกินก๋วยเตี๋ยวกัน ทางทาง เอาเดี๋ยวเติมพลังครับค่อยไปต่อเอา โอเคครับพี่น้องเติมพลังเรียบร้อยออกเดินทางต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มครึ่งพอดี อ๋อเหลืออีกเยอะระยะทางอีกไกลเดี๋ยวไปดันเขาปัก เดี๋ยวค่อย <laughs> เบิ่งเส้นทางเขาปักนำกันครับโอเคครับ ไปเอาแล้วพี่น้องฮอดเขาปักแล้วนี่หัวมีอุโมงค์นำเลยนี่ สิบปีลำซ่าปีลำหัวจะได้ขึ้นเขาปักเท่านึงไงวะ โอ้ยเส้นทางเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เบิดตัวเนี่ย โอ้บ่ได้บ่ได้ขึ้นมานี่ร้อยกว่าปีแล้วครับ <laughs> ว่าไปอีกแล้ว นี่คือเส้นทางขึ้นเขาครับ กลางคืนอาจจะบ่ชัดปานใดนะครับเด้อ เพราะว่า มันมืดอะนะกลางคืนนะ โอ้ไฟก็ค่อยมีเนี่ยเอาโอเค เบิ่งไปเป็นช็อตเอา นี่ครับพี่น้องเส้นทางขึ้นเขายาวเลย มืดก็มืดยังวะ เดี๋ยวพ่อสร้างให้น้อยไปเนาะ เอา พ่อยังเอาพ่อไป พุ่นละจนฮอดมุกดาหารพุ่นละ ดันแล้วครับดันเขาแล้ว ความเร็วตอนนี้ได้อยู่สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ฝนก็ตก
ฝนก็เริ่มสิตกแล้วเนี่ย นี่นะครับผู้ใดของหนักๆก็สิคลานขึ้นจังซี่ล่ะเนี่ย เขาก็น่าสิใช้ความเร็วอยู่ประมาณสิบห้าหรือยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ครับ ของผมตอนนี้ใช้อยู่สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีแต่ว่ารถผมแรงไอ้รถที่ผมขับนี่แรงมาอยู่สี่ร้อยแรงมาครับ เป็น Volvo สี่ร้อย Auto I Shift โอ้ย ในรอบสิบปีนะครับนี่ เพิ่งจะได้มานี่นะ รอบสิบปี เที่ยวแรกของรอบสิบปีนี่ จะได้มาขึ้นอยู่เที่ยนึง ไอ้พวกลงก็ก็คานลงคือกัน หาวบ่ได้ครับ เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นว่าเขาปราบเซียนเขาว่า หน้าอ้วนแล้ว
อะไรมาหาตายไอ้อ้วนน่ะ เล่นตอนตอน
ขณะนี้เวลา ตีห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบ ตีห้าห้าสิบเช้าแล้วครับ ตอนนี้ ฮอด ยโสธรเลยเลยยโสธรมาแล้วครับ เลยยโสธรมา
บ้านทุ่งแตก
ต้องโซเฟอร์เฮา ต้องเลย
โอ้ย
เปลี่ยนมือกับแม่บ้านอยู่ โนนสูง เมื่อคืนนี่ประมาณตีหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยว จังตามมาไปเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาข้ามแม่น้ำโขงให้เบิ่ง พุ่นละยาวจนฮอดสะหวันนะเขตพุ่นละ บรรยากาศยามเช้าๆครับ อาจจะมีเสียงลมเข้าแหน่จักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าเปิดกระจกถ่ายนะ โอ้เห็นแล้ว คิดฮอดบนตึกแดดเนี่ย โอ้ฝนตกเลยมาเละเมื่อคืนนี่แสดงฝนตกเลยนี่ โอ้ยหมู่บ้าน บ้านเขาเจ้าคือบ้านเฮาอยู่ตัวนี่ห่วย <laughs> โอ้ว่าเป็นแนวนอกเดี๋ยวเนาะ โอ้ยเขาเจ้าเวียนเวียนพอ
ไปพระเจ้าทุกวัน
ว่าออกบิณฑบาตแล้ว
โอ้ ป๊อบป๊อบ โอ้ย คือหน้าใหญ่แท้วะ ความเร็วของแม่บ้าน แปดสิบยืน พู้น แดดส่องตาหยีหน้าหยีตา ดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าเด้อบัดนี้ มาจอดปั๊มล้างหน้าล้างตา พี่น้องเห็นบ่ตัวอิหยังน่ะ ปิ้งก้อยตำใส่กับบักม่วงเด้ว่าติ สองตัว เฮ้ย กินอิหยัง โอ้ โอ้ ตัวอ้วนดีครับวะ ตัวนี้อยู่ปั๊ม ปั๊มกุดชุมนะครับเนี่ย โอเคครับพี่น้อง หลังจากที่เรา ทำธุระล้างหน้าล้างตา เรียบร้อย ออกเดินทางต่อครับ บนรถจอดอยู่ครับ อันนี้อยู่ปั๊ม กุดชุมนะครับเนี่ย แสงโอ้ แสงบ่พอ มาอีกแล้ว เขามาจอดอีกแล้วคันหนึ่ง กำลังเข้ามา ทั้งเบิดสี่คันเขาต้องมาฮอดปั๊มสองคันอีกสองคันจะไปรีจอดอยู่ไสบุเนี่ย อืม ในบ้านมันครับเพื่อน เอาโอเคครับพี่น้อง ตามกันไปยาวๆเบิ่งว่า เส้นทางแต่ละเส้นทาง มันเป็นแนวใดเมื่อกี้ก็ว่าพาไปเบิ่งกระทางเนาะคันบ้านเฮาก็เอิ้นกระทาง ภาษากลางเอิ้นอีกัวน่าเพิ่นว่า กับ บ่อปลาอเมซอน อยู่ในปั๊มปตทนะครับ ปั๊มปตทกุดชุม ผู้ใดอยากเห็นก็ มาเที่ยวเบิ่งนะครับเด้ออยู่ในปั๊มนี่ล่ะโอเคครับโอเคครับพี่น้องมาฮอดหน้าพรมแดนแล้วมื้อนี้ โอ้เบิ่งรถ อายะเลยมื้อนี้ อายะเลยรถมื้อนี้ จอดรถวันนี้ละ โอเคไปหา ซื้อข้าวมายำก่อนวันนี้ <laughs> หิวข้าวเช้าแล้ว เราจังไปเบิ่งช่วงข้ามสะพาน แม่น้ำโขงอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ โอเคครับ โอ้มื้อนี้รถหลายแฮง
มาฮอดหน้าพรมแดนแล้วสามคันเหลืออีกสองคันครับกำลังเดินตามตรวจมา โอเค ว่ากันไป
ครับพี่น้องตอนนี้เขากับเราไปใช้แล้วนั่นน่ะ ไอ้ตอนนี้เขากำลังจะไปจบต่อหม้อกันนะครับเนี่ย นี่พัดปอดนี่พัดปอดคนขับรถนอเต้า นะครับทีมงานสามคนเอา เจ้าพัดกวาดปอดแล้วก็ เดินทางข้ามสะพานมิตรภาพครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ช่วงข้ามสะพานคุณแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนในการวัดอุณหภูมิ ร่างกายนะครับ ของฝั่งไทยเฮา ฝั่งลาวก็มีกันครับ นี่ทีมงานหาคน ครบทุกคน
โอเคครับนี่ละตอนนี้เขากำลังขึ้นตีนสะพานนะครับเนี่ยตีนสะพานมิตรภาพ ไทยลาวสอง ภาพอาจจะบ่นิ่งปานใดนะครับ <laughs> มือจับโทรศัพท์บ่แน่นนะ เห็นพญานาคอยู่ขวามือนะครับนี่คือศาลที่ว่ามีตำนานนะครับ ผู้ใดเคยได้ฟังเรื่องเล่า ช่วงก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวสองก็คือสิฮู้อยู่เนาะนี่คือศาล เจ้าปู่พญานาคเพิ่น ข้ามแม่น้ำโขงแล้วครับ ข้ามแม่น้ำโขงไป ฝั่งลาวแล้ว โอ้ฮอด ถึงฝั่งลาวก็คือสิได้ ปิดคลิปซ้ำนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า คลิปนี้ก็ถือว่ายาวยาวเติบ ถือว่ายาวเลยล่ะไป ตั้งแต่ชลบุรี ข้ามคืนข้ามวันตอนนี้ เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับตอนที่ผมถ่ายตอนนี้กำลังสิข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะ เป็นเวลา บ่ายสามสี่สิบแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อวานพอดีครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับตอนถอยไปโหลดงานเมื่อวาน สะพานนี่ก็น่าจะยาวอยู่ประมาณนัก โอ้ยรถ ประมาณนักสองกิโลนะครับสองประมาณสองกิโลนะได้อยู่ ความยาวของสะพาน ข้างหน้านี่คือประเทศลาวนะครับข้างหน้าเนี่ย สวรรณเขต อ้าวโอเคครับพี่น้องอันนี้ก็ฝาก ช่องน้ำนะครับเด้อ คลิปนี้อาจจะบ่มีสาระปานใด ฮอดประเทศลาวแล้วครับ อัน <coughs> นี้วงเวียนไดโนเสาร์เพิ่นว่า วงเวียนไดโนเสาร์ แขวงสะหวันนะเขตว่า ว่าจั่งใดล่ะ ตามกันไปครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็สิมีส่ำนี้ล่ะครับ เฮ็ดงานไปนำหาเลาะหาเล็มไปนำครับ คือว่าแหละชีวิตคนเราบ่มีหยังหลาย สู้ๆกันไปครับ เอ่ออาจจะมี ขาดตกบกพร่องเล็กๆน้อยๆก็อย่าถือสาเด้อครับเด้อ โอ้มักบรรยากาศข้างหลังนี่หลาย คิดฮอดบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้คลิปหน้าครับว่าผมสิพาไปเลาะไปเล็มทางใดก็จั่งติดตามกันเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าสิไปเลาะแล้วก็ไปเล็มทางใด แถวนี้มาในโหมดงานอีกแล้ว มาประเทศลาวมุกดาหาร อ้าวโอเคครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแต่ยังอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อ เพื่อสิได้เห็นคลิปใหม่ๆที่ผมลงไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ